สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ หล่อๆแบบนี้แน่นอนว่าช่วงหนึ่งของชีวิตก็เคยมีความรักมาแล้วเช่นกันสำหรับศิลปินหนุ่มแบมแบมก็อตเซเว่น ที่ล่าสุดได้ไปร่วมพูดคุยในรายการ Exchange 2 ซึ่งบางช่วงบางตอนการพูดคุยสัมภาษณ์ คำพูดของแขกรับเชิญที่บอกว่าขอบคุณนะดูแลตัวเองด้วย ก็ทำให้แบมแบมหวนคิดถึงเรื่องราวความรักครั้งแรกของเขา โดยแบมแบมบอกว่าอยากได้ยินคำนี้เพราะแบมแบมเคยเจอสถานการณ์ที่อยู่ดีๆ คนคนหนึ่งแค่หายไปเฉยๆสมาชิกคนอื่นเลยถามว่าเธอคนนั้นเงียบหายไปเหรอแบมแบมก็เล่าว่าไม่ได้เงียบหายไปแต่ทั้งคู่เป็นเด็กฝึกหัดเหมือนกัน เธอคนนั้นก็เป็นชาวต่างชาติแล้ววันหนึ่งเธอก็ต้องออกจากบริษัททำให้ก็ต้องเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดไปเธอเลยแค่หายไปเฉยๆสมาชิกเลยถามแบมแบมว่าแล้วก็เลิกกันแบบนั้นเหรอแบมแบมก็ให้ข้อมูลเพิ่มว่าไม่ได้เลิกกันด้วยเธอก็แค่หายไปเฉยๆไซมอนโดมินิกก็ถามแบมแบมต่อว่าแต่เคยคบกันใช่ไหมแบมแบมก็บอกว่าเธอเป็นรักแรกของผมครับคิมเยวอนเลยเสริมว่าเหมือนไม่ได้บอกลากันสินะ ไซมอนโดมินิกจะพูดอย่างเข้าใจแบมแบมว่าคงเศร้าเลยยิ่งเป็นรักแรกยิ่งเจ็บแบมแบมก็บอกว่าใช่ครับเศร้าครับและทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของสบตาที่ไม่เคยเปิดเผยจากที่ไหนมาก่อนซึ่งทางทีมงานของเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะเนี่ยว่าหนุ่มสุดหล่อมากความสามารถของประเทศไทยเราแอบมีความรักตั้งแต่เข้าฝึกซ้อมในบริษัทแรกๆยังไงก็ตามก็ขอให้แบมแบมได้เจอกับคนที่รักและมีความสุขด้วยกันตลอดไปนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ